สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ ฟื้นแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานนะคะ คือแบบว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าเพลียด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เลยป่วย แต่จริงๆแล้วคือติดมาจากสามีนะคะ สามีอ่ะหมอจับตรวจโควิด <laughs> ก็กลับมาพักที่บ้านนะคะ ก็แต่ผลเป็นลบนะคะ พอนางหายปุ๊บเมียติดทันทีเลยค่ะ คือเหมือนแบบประมาณว่า รุ่งรุ่งรุ่งเช้าใช่ไหม รุ่งเช้านางแบบหัวเราะกิ๊กกักเราบอกเอาหายแล้วเนาะ พอตกบ่ายทางนี้เริ่มคัดจมูก คือแบบติดกันเร็วมากค่ะ สงสัยจะรักกันแรง <laughs> ค่ะ พอหลังจากฟื้นแล้วนะคะ หายดีแล้วนะคะ ก็นึกอยากกินอะไรที่มันแซ่บๆเนาะ แต่ว่าอยู่ที่นี่มันก็หายากนะคะ วันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนมาทำเอ่อ หมี่ยำ หมี่ยำกระสังนะคะ เอ่อเมนูนี้นะคะเป็นเขาเรียกอะไรอะอาหารพื้นพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นนะคะ ของคนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แถวอำเภอกระสังเยอะมากอร่อยด้วยนะคะ แล้วฝนก็เคยทำขายนะคะ ตอนสมัยที่เป็นสาวโรงงานนะคะ คือแบบทำให้กับ ทำขายกับคนรู้จักอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้การตอบรับอย่างดีเยี่ยมนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะค่ะ วันนี้นะคะฝนก็จะพาทุกคนมาทำนะคะ พร้อมกับบอกสูตรนะคะดั้งเดิมของเขาเลยนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ได้มีวัตถุดิบที่ครบทุกอย่างนะคะ แล้วมันจะอร่อยได้ยังไง นะคะ เดี๋ยวฝนจะพาทุกคนไปทำนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวฝนจะพามาดูก่อนนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของมันนะคะ เดี๋ยวฝนจะบอกนะคะเอ่อส่วนผสมนะคะที่เต็มรูปแบบนะคะของ ท้องถิ่นของเขาเลยนะคะ แต่ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมันไม่ได้มีของครบนะคะ ถามว่ามีไหมมีนะคะ แต่ว่าแพงเวอร์นะคะ <laughs> ก็กินเท่าที่มีนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กฝนลวกแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลุกน้ำมันนะคะ หรือจะเป็นกระเทียมเจียวก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ สูตรแท้นะคะก็คือน้ำมะขามเปียก แต่ฝนไม่มีมะขามเปียกนะคะ ฝนใช้ตัวนี้แทนค่ะ เป็นน้ำทับทิม น้ำทับทิมที่นี่คือไม่ได้หวานนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวมากๆเลย <laughs> เปรี้ยวจนแทนน้ำมะขามเปียกได้นะคะ อันนี้เรามีนะคะ ผักชีไทยจ้า คือแบบว่าทุกวันอังคารนะคะ จะมีตลาด จะมีตลาดใหญ่นะคะ เป็นตลาดสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือไปแต่ละทีก็ต้องลุ้นนะคะ มีสิบร้าน มีสิบ มีร้านขายผักประมาณสิบร้าน ก็จะหาได้ประมาณสักร้านหนึ่ง หาได้ร้านหนึ่งไม่ใช่ว่าจะสวยนะคะ คือต้องลุ้นเอาว่าจะ เละตุ้มเป๊ะขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ถั่วนะคะ ถั่วป่นนะคะ หรือ ใครจะชอบเป็นสามารถใส่เป็นอะไรนะ เขาเรียกปลาป่นนะคะ นะคะ อร่อย ปลาป่นก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ มีน้ำปลานะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือ <laughs> อายิโนโมโตะนะคะ ผงนัวของเรานะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้จะเป็นตะไคร้สับ นะคะ สับหรือว่าใครอยากจะเอาไปตำก็ได้นะคะ คือจุดอันนี้คือแบบหอมมากบอกเลยนะคะ ถ้าใครที่ทำนะคะ คือแบบ ลองทำดูค่ะ จะหอมมากจริงๆนะคะ แต่แต่วันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราคือจะมีประมาณนี้นะคะ อยู่ต่างแดนนะคะ คือต้องเอาอะไรมาดัดแปลงได้ก็คือมาดัดแปลงไปนะคะ กินได้อร่อยด้วยนะคะ <laughs> พอหายอยากพอหายคิดถึงอาหารไทยนั่นเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นฝนจะใส่ถั่วคั่วลงไปค่ะ ถั่วคั่วถั่วบดนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราอ่ะมันจะมีปลาป่นนะคะ คือนี่อร่อยมากบอกเลยนะคะ ถามว่าตะไคร้ใส่ตอนไหน ตะไคร้ใส่ตอนนี้แหละค่ะ ใส่พร้อมกันเลยค่ะ กับผักชีไทยนะคะ ปรุงรสชาติตามชอบนะคะ ก็ใส่สมมติว่าเรามีผงนัวผงนัวทิพย์อะไรอย่างเงี้ย ตะไคร้ทิพย์ผงนัวทิพย์น้ำมะขามทิพย์ <laughs> น้ำตาลค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่หวานนะคะ แล้วก็พริก พริกป่นนะคะ พริกป่นที่นี่คือแบบว่าเด็กน้อยมากนะคะ แต่ฝนก็ไม่อยากใส่เยอะเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยกินข้าว กินแต่อะไรที่มันเผ็ดๆนะคะ ขนาดไม่ค่อยกินข้าวแล้วเนี่ย อ้วนจน <laughs> แล้วก็น้ำมะขามเปียกทิพย์เรานะคะ เป็นน้ำทับทิมนะคะ ใส่เบิร์ดโหลด น้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำปลาใส่ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้มันเป็นน้ำปลา แต่ใส่เกลือคงไม่อร่อย ใส่ไปโลด แซ่บ นี่นะคะ มีถุงมือด้วยนะคะ ถุงมือนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็คลุกเลยค่ะ หอมมากนะคะ ทุกคนขนาดแบบว่า เครื่องไม่ครบนะคะเนี่ยคือแบบมันหอมหอมถั่วหอมผักชีนะคะ ถ้ามีตะไคร้ด้วยแล้ว อื้อหือคุณพระ อะไรที่เป็นเส้นนะคะ กินแบบว่าออกรสชาติเปรี้ยวหวานนี่คือแบบรสมากค่ะ เสร็จแล้ว จริงๆ เสร็จแล้วไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ ชิมค่ะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> อืม อร่อยมากเวอร์ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะ อร่อยมาก โอ้ยถ้าได้อายิโนโมโตะด้วยนะคะ สุดๆ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> นี่แหละค่ะ หมี่ยำนะคะ หมี่ยำกระสังต่างแดนนะคะ ฉบับต่างแดนของเนียงฝนนะคะ คือแบบว่า หิวอยากกินนะคะ ก็คือมีอะไรก็ใส่ๆไปนะคะ ก็คือพอทำออกมาแล้วก็กินได้อร่อยนะคะ เพียงแค่ขาดความหอมความเผ็ดเร่าร้อนของตะไคร้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆสามารถไปทำกันได้นะคะ คือสูตรก็ไม่ยากเลยนะคะ เอ่อส่วนผสมเต็มของเขานะคะ หลักๆก็มีตะไคร้นะคะ เอ่อต้นหอมผักชีนะคะ ก็มีเอ่อ ชูรส น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียกนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นใบแมงลักด้วยก็ได้นะคะ เพิ่มความหอม เพิ่มความร้อนไปอีกนะคะ แล้วก็มีเอ่อถั่วคั่วนะคะ หรือปลาป่นอย่างนี้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลยใส่ได้นะคะ หอมอร่อยรับรองนะคะ สามารถไปทำกันได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะฝนก็ต้องขอตัวนะคะ ไปทานหมี่ยำนะคะกระสังนะคะ ฝีมือแบบฉบับต่างแดนอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ